คุณผู้ชมคะ เรื่องน่าพิศวงและหลอนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าคุณเอ ผู้ที่เล่าเรื่องราวของคุณเอให้เราฟังคือคุณโอ น้องสาวของคุณเอ เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คุณเอจมน้ำเสียชีวิต แต่ก่อนที่คุณเอจะเสียชีวิตมีเรื่องน่าพิศวงมากเกิดขึ้น และเรื่องนี้ก็เกือบจะเกิดขึ้นกับคุณโอด้วย เกิดอะไรขึ้นกับคุณเอ เรามาฟังเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูดี Channel หลอนจริง สถานที่จริง เรื่องจริงของคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ก่อนที่คุณโอจะพาเราไปดูจุดที่พี่สาว ก็คือคุณเอจมน้ำเสียชีวิต คุณโอก็เล่าเรื่องราวของพี่สาวให้เราฟังว่า แม่เล่าให้คุณเอกับคุณโอฟังเมื่อตอนเด็กๆว่า ประมาณ สามสี่ ขวบ พี่เอเคยตกบ่อน้ำในสวน แต่โชคดีว่าพ่อเดินไปเห็น ก็เลยรีบกระโดดลงไปดึงตัวพี่เอขึ้นมา พ่อกับแม่ก็ยังนึกสงสัยว่าพี่เอเดินไปตรงจุดนั้นได้อย่างไร แม่ก็โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองที่ดูแลลูกไม่ดี เวลาผ่านไป พี่เออายุประมาณ แปดเก้า ขวบ อยู่ๆก็หัวทิ่มลงไปในอ่างที่ใส่น้ำอาบในห้องน้ำ หัวจมอยู่ในอ่างขาชี้โดชี้เด ตะกร้าใส่แชมพูสบู่ต่างๆ ล่วงอยู่ที่พื้นห้องน้ำ แม่ได้ยินเสียงดังในห้องน้ำ เสียงพุ้ยน้ำ เสียงของล่วง แม่จึงตะโกนเรียกพี่เอ แต่ไม่มีเสียงตอบ พ่อถีบประตูห้องน้ำ ภาพที่เห็นก็คือ พี่เอหัวจมอยู่ในอ่างน้ำ รีบดึงตัวพี่เอขึ้นมา หลังจากนั้นสอบถามได้ความว่า พี่เอเอื้อมมือหยิบขันน้ำในอ่าง อยู่ๆก็เหมือนมีคนผลักให้หน้าขมำลงไปในอ่างน้ำ อ่างน้ำไม่ได้ใหญ่มาก พี่เอพยายามตะเกียกตะกายที่จะลุกขึ้นมาจากอ่างน้ำ แต่เหมือนมีคนมากดหัวเอาไว้ พ่อเล่าให้ลูกสาวทั้งสองคนฟังว่า เหตุผลที่พ่อคอยดูแลพี่เอไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอุบัติเหตุทางน้ำ ก็เป็นเพราะว่า ตอนพี่เออายุประมาณ ห้าหก เดือน พ่อกับแม่ได้พาพี่เอไปกราบพระอาจารย์ที่พ่อเคารพนับถือรูปหนึ่ง นอกจากหลวงพ่อจะให้พรกับพี่เอแล้ว หลวงพ่อยังได้เตือนกับพ่อของพี่เอว่า ดูแลลูกสาวให้ดีนะโยม มีวิญญาณที่มากับน้ำคอยจ้องจะเอาชีวิตลูกสาวโยม ถ้ามันเอาชีวิตลูกโยมครั้งแรกไม่สำเร็จ อีกประมาณ สามสี่ ปีก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จนกว่ามันจะเอาชีวิตลูกของโยมได้สำเร็จ ในช่วงสี่ปีจะมีอยู่วันหนึ่ง ที่วิญญาณตนนี้มันมีพลังมาก และวันนั้นแหละเป็นวันที่มันจะลงมือเอาชีวิตลูกสาวของโยม และโยมนั่นแหละ คือผู้พิทักษ์ ผู้ที่จะต้านพลังของมัน แล้วช่วยชีวิตลูกสาวของโยมได้ จนกว่าลูกสาวโยมจะอายุครบ ยี่สิบสี่ ปี ถึงจะไว้วางใจว่าวิญญาณไม่สามารถมาเอาชีวิตลูกสาวโยมไปได้แล้ว วิญญาณตนนี้มันจะมาเอาชีวิตลูกสาวโยมผ่านทางน้ำนะ วิญญาณตนนี้มันเป็นใครครับหลวงพ่อ แล้วทำไมมันถึงได้จ้องจะมาเอาชีวิตลูกสาวของผม หลวงพ่อตอบคำถามของพ่อพี่โอพี่เอว่า อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าวิญญาณตนนี้เป็นใครและมาจากไหน อาตมาสัมผัสได้แต่เพียงว่าวิญญาณตนนี้กับลูกสาวของโยมเขามีเวรกรรมต่อกัน เพราะสาเหตุนี้ พ่อกับแม่ก็เลยคอยดูแลพี่เอเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำ นอกจากพระอาจารย์จะเตือนพ่อของพี่เอแล้ว ท่านก็ยังได้ให้พระมาองค์หนึ่ง เอาไว้คล้องคอพี่เอ เหตุการณ์ผีน้ำจะมาเอาชีวิตพี่เอ หายเงียบไปเกือบสิบปี ทุกคนก็แปลกใจว่าทำไมเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นทุกสามหรือสี่ปี ถึงได้เงียบหายทิ้งช่วงไปนาน จนทุกคนลืมเหตุการณ์นี้ไป และแล้ววันที่พ่อไม่สามารถจะอยู่พิทักษ์รักษาชีวิตลูกสาวเอาไว้ได้ก็มาถึง ครอบครัวของพี่เอเดินทางไปที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก เพื่อที่จะไปร่วมงานศพของญาติคนหนึ่ง บ้านที่พักอยู่ใกล้ลำน้ำในอำเภอวังทอง เมื่อเก็บข้าวของเรียบร้อยแล้ว ก็มาเดินเล่นอยู่ริมลำน้ำ มีโขดหินน้ำใสไหลเย็น น้ำก็ดูไม่ลึกมาก พี่เอเดินลัดเลาะไปตามโขดหิน แต่จู่ๆก็ลื่นไถลลงไปในน้ำ ไหลไปตามกระแสน้ำ พ่อรีบกระโดดลงไปช่วยพี่เอ ดึงพี่เอขึ้นมาได้ พ่อบอกกับทุกคนว่าไม่เคยไว้วางใจ ระมัดระวังอยู่ตลอดจากคำเตือนพระอาจารย์ พี่เอ๋ก็เล่าให้ทุกคนฟังว่า อยู่ๆก็เหมือนมีคนมากระชากขาลงน้ำไปแล้วก็ลากไปตามกระแสน้ำ เมื่อตกตอนเย็นทั้งครอบครัวไปร่วมงานศพ หลังจากที่พระสวดอภิธรรมศพเรียบร้อยแล้ว เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ญาติของผู้วายชนเกิดทะเลาะกัน แล้วก็ควักปืนมายิงกัน ลูกกระสุนลูกหนึ่งพลาดไปโดนพ่อพี่เอ๋เสียชีวิต มันเกิดอะไรขึ้น ช่วงกลางวันพี่เอ๋ก็พลัดตกน้ำ พอตกตอนค่ำ พ่อพี่เอ๋ก็มาถูกลูกหลงจากกระสุนปืนเสียชีวิต หลังจากที่พ่อพี่เอ๋เสียชีวิต พี่เอ๋ก็เริ่มเปลี่ยนไป บางวันก็ใช้ชีวิตตามปกติพูดคุยรู้เรื่อง บางวันก็เหม่อลอย พูดคนเดียว เดินออกจากบ้านไปเรื่อยเปื่อย สามปีต่อมาพี่เอ๋อายุประมาณยี่สิบปี จู่ๆก็เดินหายออกจากบ้าน ทุกคนก็ช่วยกันตามหาเหมือนทุกครั้งที่พี่เอ๋เดินออกจากบ้านไป มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเห็นพี่เอ๋เดินเข้าไปที่สวน คุณผู้ชมจำสวนที่มีสระน้ำของพ่อพี่เอ๋ได้ไหมคะ สระน้ำแห่งนี้ตอนพี่เอ๋เล็กๆเคยเดินตกลงไปในสระน้ำนั้นครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อทุกคนเดินไปถึงสระน้ำที่สวน เห็นรองเท้าแตะของพี่เอ๋ลอยอยู่ในสระน้ำ ชาวบ้านรีบกันลงไปช่วยงมหาร่างของพี่เอ๋ แล้วก็เจอร่างของพี่เอ๋อยู่ที่ใต้สระน้ำ สุดท้ายพี่เอ๋ก็มาเสียชีวิต ที่สระน้ำที่พี่เอ๋เคยตกลงไปครั้งแรก ผีน้ำตนนั้นมันเอาชีวิตพี่เอ๋ได้สำเร็จ คุณโอบอกกับเราว่าหลังจากที่พี่เอ๋เสียชีวิตได้ไม่ถึงเดือน คุณโอก็เกือบจะเป็นเหมือนกับพี่เอ๋ จู่ๆก็เดินไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพื่อที่จะลงไปในสระน้ำ แต่ก็ยังดีที่มีคนมาช่วยไว้ได้ทัน คุณโอบอกกับเราว่ามันอาจจะเป็นอาการจิตตกในช่วงแรกๆที่พี่เอเสียชีวิต ปัจจุบันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ปัจจุบันคุณโอแต่งงานแล้ว มีลูกสองคน สามีก็คือคนที่คอยดูแลสวนแห่งนี้ต่อจากพ่อของคุณโอ สามีของคุณโอเล่าให้เราฟังว่า เคยเจอเรื่องหลอนๆที่สระน้ำในสวน บางทีเห็นเหมือนเงาคนเดินอยู่บริเวณสระน้ำ แต่พอมองดูชัดๆก็ไม่เห็นใคร บางทีก็ได้ยินเสียงเล่นน้ำในสระน้ำ พอเดินไปใกล้ๆก็ไม่เห็นมีใคร บางคนว่าอาจจะเป็นเสียงปลาที่อยู่ในบ่อ แต่สามีของคุณโอยืนยันว่าเสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงปลาที่อยู่ในบ่อแน่นอน คุณโอเคยฝันว่าชาติที่แล้วพี่เอกับวิญญาณตัวนั้นเป็นผัวเมียกัน แล้วพี่เอเป็นสาเหตุทำให้วิญญาณตนนั้นจมน้ำตาย แต่คุณโอก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่ หรือมันจะเป็นเพียงแค่ความฝันของเธอเท่านั้น คุณผู้ชมคะ นี่คือสถานที่จริง บริเวณสระน้ำในสวน ที่พี่เอจมน้ำเสียชีวิต และตรงจุดนี้ล่ะค่ะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่พี่เอจมน้ำเสียชีวิต สันนิษฐานว่าพี่เอน่าจะเดินลงไปในสระน้ำตรงจุดนี้ค่ะ ตอนที่เราเดินผ่านสวน อากาศก็ร้อนๆค่ะ แต่พอเข้ามาในเขตบริเวณสระน้ำ มันเหมือนมีความเย็นอะไรบางอย่าง เข้ามาสัมผัสร่างกาย มีเสียงต้นไผ่ที่โดนลมพัดเสียดสีกัน บรรยากาศดูหลอนๆลึกลับมากค่ะ รอบๆสระส่วนใหญ่จะเป็นต้นไผ่ จะมีต้นไม้ทั่วๆไปขึ้นแซมมาบ้าง เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับจุดที่พี่เอเดินลงน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต เราจะเห็นภาพมุมกว้างของสระได้ชัดเจนขึ้น ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ จุดที่พี่เอเดินลงน้ำเสียชีวิต จะอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ น้องทีมงานที่ไปกับเราบอกว่าเวลามองลงไปเห็นเงาสะท้อนที่สระน้ำ บางทีมันก็จินตนาการอะไรไปได้หลายอย่างเลยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ